YP สวัสดีค่ะ Nissan sunny neo นะคะ รถทรงสวยรถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง เป็นรถบ้านแท้นะคะ ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สีสันรอบคันตามรูปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะทุกท่าน สวยหรูดูดีมีระดับเลยค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้ตัดกับลายไม้สวยงามนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็นฉ่ำวิทยุใช้งานได้นะคะ ใช้งานกันได้ปกติค่ะเกียร์ออโต้ เป็นรถบ้านแท้ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบาย ภายในสวยสะอาดไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ได้สภาพแบบเดิมๆสวยๆเรียบหรูดูแพงนะคะ หกหมื่นแปดพัน บาท กว้างขวางค่ะ ได้ไปใช้งานกันแบบคุ้มๆนะคะ Nissan sunny neo เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีเล่มเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีพรบปี หกห้า และทางด้านผู้ขายมีบริการส่งด้วยนะคะ ท่านใดสนใจยังไงติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายไปดูรถหรือว่าต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจรจากันได้โดยตรงค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ